การอาราธนาศีลและสมาทานศีล เบื้องต้นพึงคุกเข่าประนมมือกราบพระรัตนตรัย3 ครั้ง และตั้งใจกล่าวคำบูชาพระ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
ต่อไปตั้งใจกราบพระรัตนตรัยว่าดังนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ
ต่อไปพึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีล คำอาราธนาศีลสำหรับว่าคนเดียว
อะหังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิตติยัมปิอหังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามิ
พึงตั้งใจกล่าวคำสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันดังครีเมกะลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตาสาภราติงโหรัมปนาระวะกมังคมทานทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาภิริงคชวรังอติมัตตภูตังนาวาคิจักกมสเนวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทนันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตาคาคมติหัตถสุธารุนันตังนาวันนิโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอินทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานากาธมุทรังอิวะคาพินิยาจินจายทุนทวจนะชนะกายมัญเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทนันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังมัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทนันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหินทิงบุญเตนะเทระภุชเขนะธรรมาปยันโตอินทุมบันเทสวิธินาชิตวามุนินโทนันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทินทิภุชเข นะสุทันทหัตถังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาภิธานังญาณ คเทนวิธินาชิตวามุนินโทนันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันนิหิตวานะเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัมภปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาบันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังนวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเทปทาขิเน